โตโตร่า
อันนี้โตโตล่าอู้
ป่าด่างลายหินอ่อนสีเหลืองจะหายากหน่อย
อันนู้น สวยมากอ๋อมีกล้วยแดงที่นี่สวยมาก
มากเลยใช่
นี่หมาด่าง
มาถึงแล้วนะคะสวนผู้พันหมูกล้วยด่างนะคะ ตรงข้างหน้าจะเป็นเทศบาลตำบลบ้านบางม่วงนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาสวนผู้พันหมูนะคะ ซึ่งสวนนี้นะคะก็มีต้นกล้วยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม้ดงไม้ด่างไม้กระแสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนเนี้ยมีต้นไม้อะไรบ้างนะคะ มี rare item อะไรเยอะบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งแรกที่เราเจอนะคะ คือหมาด่างนะคะ นี่สวัสดีหมาด่าง สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับผู้พันหมูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสวนที่อยู่ในซอยวัดพระเงินนะคะ แต่ว่าข้างหน้าเป็นเทศบาลบาง
บ้านบางม่วง
บางม่วง
ข้ามร้านอาหารจุ้มจี่ย่าง
อ่า ตรงข้ามกับร้านอาหาร จุ้มจี่ย่างนะคะ
ซอยวัดพระเงินนะฮะ
ซอยวัดพระเงิน อันนี้อันอย่างอันนี้นี่คือ
กุ้งโก้ครับ
กุ้งโกดอย่างนี้ เท่าไหร่อะคะ
พันบาทครับ
โอ้อันนี้พันกว่าบาท น่ารักนะ น่ารักมากเลย อืม แล้วก็ก็จะเป็นอันนี้พันห้า อันนี้ภูปีกนกด่าง อันนี้สามพันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ไม้ทั่วๆไป
อันนี้ Pink Spot Pink Spot ตรงนี้ของผู้พันขายอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะคะ ต่อต้น แล้วก็กวักมรกตดำ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ถูกครับร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาทสองร้อยบาท
สองร้อย ร้อยกว่าบาท สองร้อยบาทนะคะ มาดูได้ อันนี้ต้นอะไรอะคะ
เอ่ออันนี้บอลเขาเรียกอะไรบอลนาแกงโรเยนสเปซนะครับ
อ๋อ ต้นนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
สีเหลืองก็ประมาณพันหนึ่งอะครับ
อันนี้พันหนึ่งนะคะ มันเป็นด่างนะทุกคน
เป็นด่าง
อืม นี่ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
เกียวเศรษฐี
เกียวเศรษฐีอันนี้อยู่ที่หกร้อยนะคะ
ครับผม
อืม ค่ะ ไป เราไปทัวร์ข้างในกัน อย่างบอนกระดาษ อันนี้หูช้างหรือว่าบอนกระดาษคะ
บอลกระดาษครับ
อันนี้บอนกระดาษ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณเจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน อันนี้ด่างแล้วนะทุกคน
ครับผมเจ็ดพันหมื่นหนึ่งอะไร
เจ็ดพัน อันนี้หมื่นหนึ่งนะคะ มาดูได้ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับ
อืม
แล้วนี่ครับ
อ่ะข้างในเป็นสวนแบบว่าเยอะมากเลยค่ะ
ก็ อืม
อันนี้บอนกระดาษด่าง
หูช้าง
เอาหูช้างเหรอ
หูช้างด่างเหลืองครับผม
หน้ามันเหมือนกันเลย หูช้างด่างเหลืองนี้เท่าไหร่คะ ต้นนี้สี่ห้าหมื่นนะคะ
ครับ
เบาๆ ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็มายกไปได้นะคะ ยกทางตะกร้า
ครับ
อันนั้นเหมือนกันไหมคะ
โอกินาว่าครับ
ใบมันงอเนาะ
ครับโอกินาว่าคนละอย่างกันสีขาวฮะ
สวยมาก อืมอืมอืม
ก้านก็จะสวยมาก
ก้านสวยมาก เออเออ
ครับ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
เจ็ดพันหมื่นนะครับ
ต้นนี้เจ็ดแปดหมื่นนะคะ เลี้ยงมานานแล้วกว่าจะได้แบบนี้
โอ้โหนานครับ
อืม แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ ตอนนี้ก็กระแสกล้วยมา อ่ะ อ่ะ ต้นนี้ก่อน
นี่โตโตร่า
อันนี้โตโตล่า
ครับ
เท่าไหร่คะต้นนี้
ก็เป็นแสนนะครับ
เป็นแสนนะ ดูใบ อุ้ย
ใบขาวสวยครับ
ด่างไหมเนี่ย ที่ฉันพิงไว้
ด่างครับด่างทั้งนั้น
เดี๋ยวล้มไม่ใช่หรอ
ด่าง
นี่ พิงกล้วยไหมกล้วยฟลอริดานะคะ
ฟลอริดา
ต้นนี้นะคะ
โอ้
ด่างนะคะ
ข้างหลังเนี่ย
อู้อันนี้ด่างสวยมากนะคะ ใครที่แบบว่าตามหากล้วยฟลอริดาอยู่นะคะ มาดูร้าน นี้ได้เลย ต้นใหญ่ด้วย
นั่นก็สวยป่าด่างลายหินอ่อนสีเหลืองจะหายากหน่อย
อู้ อันนู้น สวยมาก
สีเหลืองครับจะหายาก
อันนี้สีเหลืองหายากนะคะ มาดูได้ อืม อันนั้นราคาแพงไหมคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็ได้
ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่น
โอ้หมื่นกว่าบาทสองหมื่นเอง ตอนนี้กล้วยกำลังมาด้วย ใครที่แบบชอบต้นกล้วยนะคะ ก็มาดู
ครับ
อันนี้ได้เลย ค่ะ อ่า
กินาว่า
โอ้โอกินาว่า ต้นเล็ก
ครับผม
ใช่ไหมคะ ต้นเล็กนี่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่
สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่น สวยมากนะใบเขา นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบ ไม้ใบด่างเต็มไปหมดเลย
ผมชอบไม้ด่าง
อืม ถ้าใครเป็นแบบ
แล้วก็กล้วยแดงที่เขา
อ๋อ มีกล้วยแดง
ที่มีหน่อ
กล้วยแดงนี้ก็ขายนะคะ
ขายหน่อหน่อละห้าหมื่น
ขายหน่อ หน่อละเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่น
หน่อละห้าหมื่นนะกล้วยแดงนะทุกคน ใครที่แบบว่าเล่นกล้วยแดงอยู่นะคะ มาดูได้นะคะ มาติดต่อผู้พันได้ นี่ แล้วก็ไปข้างในกัน แบบว่าต้นไม้เยอะมาก
จะเป็นกล้วยก็เยอะ
นี่ด่างด่างทุกต้นเลยครับ
จะเป็นกล้วยซะเยอะ
ครับด่างเกือบทุกต้นครับเพราะชอบไม้ด่างเนี่ยไม้ด่างหมดเลยนะตะลิงปิงอะไร
ด่างทุกต้นเลย อืม อู้ นี่ก็สวย นี่ก็ด่าง
ครับต้นไหนเอ่ย
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อ่าเขาเรียกมะรุมป่า
มะรุมป่านะคะ ใครหาอยู่
ครับ อ่ามี
อ๋อมีเหรอ
ตะขบด่างก็มี
อุ้ยนี่สวยมาก
ครับ
ตะลิงปิงด่างใช่ไหมคะ
ครับผม
สวยมาก
ตะขบก็ขาวดีตะขบด่าง
อันนี้ ตะขบด่างนะคะ
ครับผม
โอ้สวยมากเลยนะคะ
ครับ
ใครเป็นนักสะสมไม้ด่างนะคะ ติดต่อมาที่ผู้พันได้เลย
ลูกเขาด่างไหม
เยอะมาก
ลูกออกขาว
อืม ลูกเขาจะออกขาวๆสวยมาก
ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลย แล้วก็
อืม
น้อยนา สวยน้อยนาก็สวยดีนะ
อันนี้น้อยหน่าค่ะ
ครับผม
อันนี้น้อยหน่าด่างนะทุกคน
ครับ
คือแบบว่าใบขาวมาก
ครับด่างทุกอย่างครับ
ด่างทุกอย่างที่นี่
ครับ
มีสูตร
หนัก
มีสูตรทำให้ด่างไหมคะ
ไม่ครับซื้อพันธุ์มาแล้วก็มาปลูกในมะขามด่าง
อ๋ออุ้ยนี้สวยมะขามด่าง เข้าไปได้ไหม
เดินเดินเข้าไปได้ครับเดินดีๆแล้วกันมันขลุกขลิกขลุกขลิก
อันนี้นะ
ครับผม
ต้นมะขามด่าง
มะขามด่าง
อุ้ยสวยมาก นี่มะขามด่างนะคะทุกคน โอ้
ก็ขนุนด่าง
ขนุนด่าง
อันนี้ขนุนด่าง
มาโล
ขนุนด่าง
อะไร
inbox มาทักราคาถามได้นะคะ
เข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างใน
ด่างทุกต้นค่ะ
เมื่อกี้ต้นสวยมากเลย
นี่หมา
ใช่ใช่ขาว
ต้นด่าง
ด่าง
จั๊วเลย
หมาด่าง
หมาด่างนี่ออกรายการบ่อยนะ
หมาด่างนี่ออกรายการบ่อย
นู่นตัวนู้นตัวนู้นตัวเล็กที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ออกเอาพ่อออกหน่อยนะ
นี่ นี่นี่ด่างด่างด่างหมดเลย
อันนี้เตยปะครับ
อ่าเขาเรียกเตยเวียน
เตยเวียน
เตยเวียนด่าง
มันจะมีเตยขาวเตยเวียน
เตยขาวเตยเวียน แล้วก็มีบอน บอนตรงนู้นเต็มเลย
อ่านี่เห็นไหม
อ๋อ มาดูไฮไลท์กันนะคะ
อ่า
อุ้ยด่าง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 เต็มไปหมดเลย
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกอู้
อืมหูช้างด่างที่คนก็หากัน
โอ้ my god อันนี้หูช้างด่างนะคะ
ขาว
อืม ด่างขาว
ที่เขากำลังเล่นกัน
กำลังเล่นกัน
ดำดำด่าง
อืม โอ้โห ต้นใหญ่มาก นี่นี่นี่ดู ลายเขาสวยมาก
ดำด่าง
โอ้ดูก้านดูก้าน อืม สวยมาก อันนั้นคือจันประกายดาวไหมคะ
จันทร์ประกายดาวครับ
นางก็มาซ่อนอยู่
ซ่อนอยู่
หนึ่งต้น
ครับ
อันนี้ขายไหมคะ จันประกายดาว
ก็มีข้างหน้าขายอยู่
อ๋อ มีข้างหน้าขายอยู่
ครับอันนี้คือแม่พันธุ์
ตอนนี้จันประกายดาวก็ราคามาอยู่เนาะ
มาอยู่ครับ
ผู้พันมีบุษราคัมด้วยไหมคะ มีมีมีอยู่ข้างหน้า
เป็นเดิม แต่ก็ไม่ยังทำพันธุ์อยู่ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย อ๋อ ยังทำพันธุ์อยู่ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย ต้นด่าง
พุทราด่างลูกหวานนะ
อันนี้พุทราด่าง
ลูกหวาน
ลูกหวาน
อุ้ยสวย
ขาวจั๊วะเลยลูกเขาแล้วหวานมาก
อืม พุทราด่างสวย ต้นด่างเยอะมาก
ต้องเดินเข้าไปก่อน
นี่จันประกายดาว
ครับผมนี่บุษราคำ
บุษราคัมต้นนี้เท่าไหร่คะ แพงไหมเอ่ย
ไม่ค่อยรู้ราคาครับ
อืม
ยังไม่ได้ขายไม่รู้ราคา
อ๋อไม่ได้ขายนี่เก็บไว้
เก็บไว้ทำพันธุ์
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำพันธุ์ก่อน
ครับ ตัวนี้ก็เพิ่ง
ไม่ได้ขาย
มีเหมือนกัน
ถ้าแบบโซนๆนี้ก็คือเก็บไว้เพาะพันธุ์ก่อน
ครับครับเก็บไว้เพาะพันธุ์
อืม
จงอางด่าง
ว้าว จงอางด่างเพิ่งเคยเห็น นี่จงอางด่างนะคะ เพาะพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับก็มีไข่มันยัง
อ๋อมีไข่มัน
มีไข่ โตก็เอาออกไปขายครับก็มีขายถ้าโตก็เอาออกไปขาย
ด่างเพียบ อู้อันนี้ขาวโบ๊ะเลย
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกอาโบ
เอาโบ
ครับผม
เผือกเลย
เผือกเลย อืม นี่ไงเบอร์ม้ากับ
ใช่
ภูปีกนกด่างเหลือง
ครับ โหเยอะมากครับไล่ไม่ถูกเลย
นี่นี่กวักด่างกวักด่าง
ฝักด่าง
กำลังเล่นกัน
ครับนี่ก็เขาเรียกอะไรออดิบหรือคูนที่คนใต้ก็กินนะเนาะ
พูน อันนี้เหรอคะ
คูน ครับผมคูนด่าง
พูนด่าง อืม โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนเดินเข้าไปในป่า
ป่า
เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก
มะกรูดด่าง
อันนี้คือต้น
มะกรูดด่าง
มะกรูดด่าง มะกรูดด่างนะคะอันนี้ เท่าไหร่คะเนี่ยมะกรูดด่าง อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ไม่แพงนะเนี่ยต้นละ
เท่าไหร่คะ
พันละบาทเอง
อันนี้พันกว่าบาทเองนะ ทุกคน มะกรูดด่าง ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ เอาไปต้มยำได้
<laughs> กลิ่นหอมเลย
หอมเลย
มีมะกรูดแล้วก็มีข่าอีกไหมข่าด่าง
อ๋อมีข่าด่างด้วยจ้า
อืม
นี่หน้าวัว นี่ต้นโปรด นี่มีข่าด่างนะคะ
ข่าด่าง
ซื้อมะกรูดแล้วก็ซื้อข่าไปด้วยนะคะ มีพริกด่างได้ไหมคะเนี่ย
มันตายหมดเหลือแต่ตอนนี้กะเพรา กะเพราด่าง
กะเพราด่าง
โอ้กะเพราด่างอยากเห็นน่ะ
เดี๋ยวตรงตรงนู้นทางเข้าของกิน นี่ก็จะเป็นแก้นดำด่างโอกิอะไรเงี้ยครับ
อันนี้จะเป็นพวกก้านดำด่างนะคะ ดูก้านเขาแบบ ดำจริงๆ อืม
สีก็สวย
นี่นี่นี่แบบนี้ เอานี่ก็ตามมาด้วยนะ
นี่ที่ออกช่องวันแล้วเนี่ย
ฮะ
เออตอนนี้ออกช่องวัน
ตามมาด้วย
นี่ครับก็จะเป็นเนี่ยบอลด่างอะไร
นี่ก็จะเป็นบอลด่าง บอลกระดาษด่างเต็มเลย
หลาด่าง
โอ้ยแพงไหมคะ บอลกระดาษด่าง ตอนนี้ราคา
โอ้โหมาแรง
หมื่นอัพ
ก็แรงเลย
สองหมื่นอัพ
<laughs> ใช่ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ก็หลายหมื่น
โอ้ ถ้าอย่างนี้หลายๆหมื่นนะคะ
อ่า อ่า
ก็ inbox มาถามผู้พันได้ แต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก่อนว่าใหญ่ขนาดไหน นี่ แล้วลายสวยมากทุกคน
ก็จะ สว่าง
ลายสวยมาก นี่ดู อืม อุ้ยต้นนี้ใบตรงแด่วเลยอ่ะ
ครับเขาโดนแดดแล้วเขา อ่าเขาโดนแดดแล้วเขาแบบ
อืม
ทนอ่ะ
อืมอืม
เหมาะกับการจัดสวนเลยเนี่ย
ต้นอะไร
กำลังมา
อันนี้ต้นอะไรคะ
เออกระดาษทอง
กระดาษทอง นี่
เนี่ยกำลังมา
กำลังมาดูก้านสีทอง นี่นี่นี่
นี่สวย
ใหญ่มากเห็นไหม
นะสีก็สวยมากกระดาษทองสวยมาก
อ่ากระดาษทอง
ก้านเขาก้านเขาทอง
ด่างด้วย ก้านกระทอง
นี่เขาเจ็ดสีก็
นี่เพชรเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง
ใช่
อืม
นี่ โอ
นี่ไฮไลท์
้ โหแลนด์มาร์ค
นี่ต้น ปฐมปฐม
ใหญ่มาก
<laughs>
<laughs> ใหญ่มากดู
ใหญ่กว่าคน
เออ ดูผู้กองยืนดิ
ผู้พัน
เออ ผู้พัน ผู้พัน ผู้พัน
เตี้ยไปเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่กะไว้ปีนเล่น
ตกใจ
เนี่ยดูโคนก็เนี่ย
อืม โอ้
ถ้าปีนเล่นได้โอ้
ดูโคนดิ พันห้า
ตัวเล็กๆนะ
ถ้าเป็นต้นเล็กๆนี้ก็คือพันห้านะคะ
พันห้า
อืม เป็นต้นของลูกเขา
ลูก
อืม เป็นไข่ของเขาแล้วก็โตขึ้นมา
ครับ
ไหนคะกะเพราด่าง
นี่กะเพราด่าง กะเพราด่างทั้งสวนกินหอมผัดกินได้เลยครับ หนาวหน่อย
อู้ อุ้ย เด็ดด้วยอ่ะ
ไอ้นี่มัน
มันเขียว
มันเขียว
อันนี้ไม่ขีไม่ด่าง
อืม
นี่กะเพราด่าง
ครับ
ทุกคน
กินเลย
ซื้อต้มยำแล้วก็ไปทำผัดกะเพราได้ นี่นี่นี่ ขายไหมคะต้นเนี้ย
ไม่ได้ขายครับจะมีต้นเล็กขาย
ต้นนี้ไม่ได้ขายเก็บไว้อืม
มันมีต้นเล็กสี่ห้าร้อยบาท
อืมอืม
อืมมะเขือมะเขือ
อะไร
เนี่ยก็ผัดได้กับกะเพราเนี่ย
มะเขือด่าง
ไหนมะเขือด่าง
มะเขือด่าง มะเขือม่วงด่างนี่นะ
อันนี้มะเขือม่วงด่าง
ครับนี่ลูกมีตั้งลูกหนึ่ง
อ๋อมีลูกโอ้
ลูกก็ด่าง ลูกมันกันหนู
อืม กันหนู หนูชอบกินผักผลไม้
โอ้โหหมดแล้วครับ
อืม
เนี่ย
โอ้ใบนั้นสวยค่ะ ใบขาวๆพริกไทยด่าง
นี่ไงพริกไทยอ่ะที่ถามเมื่อกี้ นะ ไทยด่างสวยมาก
นู่น สีขาว ดู นางบวชชีหรือเปล่า ขาวจั๊วะ
บอกว่าเลย
อืมพริกไทยด่างนะคะ ต้นนี้นะคะโอ้ยด่างทั้งสวน
อันนี้นี่ที่เขากำลังอันนี้กุหลาบหินด่างนี่
อันนี้กุหลาบหินด่าง
อันนี้เนี่ยที่เขากำลังมาเนี่ยเขาเรียกนั่นต้องยืนตรงนู้นนะมันจะเห็น
นี่ เดี๋ยวเหยียบน้อง
อ่าเขาเรียกพุทธรักษา
อ่า พุทธรักษา
ฟลอริดา
พุทธรักษาฟลอริดานะคะโหสวยมาก
ตัวนี้ไฮไลท์เหมือนกัน กำลังมา
อืม แต่ต้นนี้ก็แย่งแบบแย่งซีนสุดๆอ่ะ ด่างด่างหมดเลย นี่ประกายดาว
จันทร์ประกายดาว
อืม สวยอ่ะ
จันทร์ประกายดาวสวยไหมครับ
จันประกายดาวนะคะ ใครสนใจก็มาติดต่อได้ ต้นนี้ขายไหมคะ หรือว่าเป็นแม่พันธุ์
ไม่ได้ขาย แม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน มีต้นเล็กด้วยนะ แอบซ่อนอยู่
ครับ
อืม
อันนี้กวักด่าง ใช่ไหมครับ
นี่กวักด่าง
ใช่ครับปักด่าง
อืม
นี่ยังมีต้นใหญ่ลองเข้าไปดูข้างในนะ
นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
เออเขาเรียกทองพันช่างด่าง
ทองพันช่างด่าง
มันรวยไหมรวยล้นฟ้าด่างโอ้
รวยล้นฟ้าด่าง ด่างด่าง
อ๋อเนี่ยที่จะมีฝักขาวเนี่ย
นี่กวักขาว
ที่เขา อ่าที่เขากำลังมากันนะ
อืม กำลังมานะคะ ต้นนี้ ใครหากวักขาวอยู่ก็
ต้น
inbox มาถามได้เลยนะคะ
ครับหลายหมื่นเหมือนกัน
หลายหมื่น อันนี้หลายหมื่น
มีฝักทองฝักทองเมื่อกี้ครับสีทอง
อันนี้กวักด่าง อืม สีทอง
ครับผม
อืม
นี่
อันนี้ก็มอน
ครับ
มอนเหลืองป่ะคะ
ไทคอน
ไทคอนปกติใช่ไหมคะ
ครับ ครับปกติ
ต้นนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่ใช่ต้นไม่ใช่ร้านสี่
โอ้โห ถ้าใบมิ้นท์มานี่ ร้านสี่มาเลยจ้า
เฉยๆ
ซื้อมาตั้ง
ตั้งเล่นๆเนี่ยกล้วยแดงสวยไหม
สวยๆ กล้วยแดง อืม
อืม
ไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
สองแสนห้าเนี่ยใครสนใจมาเลย
อันเนี้ย สองแสนห้านะคะ เอารถมาวางไว้หนึ่งคัน
ครับหน่อเอาจองก็ห้าหมื่น
อืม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 
คือ
วันนี้ก็สวยนะ ใบมันฮาฟ
ครับ
ฮาฟแบบครึ่งหนึ่ง ขาวอ่ะ
เนี่ย
อืม
ตรงนี้ก็พัน
พันนิดนิดนี่หรอ
ครับนี้
อันนี้ไว้วิสาใช่ไหมครับ
เอ่อไว้อะไรนะไว้ไหนป่ะ
ไว้ไหน
ไว้ไหน
ครับ ที่ผมไม่ค่อยเก่งไอ้พวกนี้
นี่นี่นี่เหมือนปลากระเบนเลย
กาแฟกล้วย กระเบน
ปลากระเบนใช่ไหมคะ
จะเรียกกระเบนนะ
ต้นนี้ขายไหมคะ
ขายอยู่สามสี่พันบาทนะ
สามสี่พันนะคะ ถ้าใครตามหา มันด่างไหมคะเนี่ย
ไม่ด่างครับด่าง
อ๋อไม่ด่าง ปลากระเบนอันนี้ไม่ด่างสามสี่พันนะคะ
ด่างมีกระเบื้อง
แบบใครสะสมนะคะ
เหมือนกันใช่โอ้โหหาอยู่
มาดูได้
หาอยู่ด่างนี่หาไม่เจอที่
และก้านส้มต้นนี้ค่ะ
การส้มตอนนี้
สามหมื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะสองล้าน ถ้าเอาสีมาทาจะได้สองล้าน
เขานับเป็นใบเลยนะ ใบละแสนน่ะ
ไปแล้วแต่
นี่นะคะ คือแบบต้นใหญ่มาก แล้วก็มีอันนี้ บอนกระดาษด่าง นี่ นี่ก็มีอีกนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ พาไลโซก็มีนะทุกคนนี่ เต็มเลย
เขาขายอยู่แค่สองพันเอง
เนี่ย ดอกหน้าวัวนะตัวเอง เลี้ยงมากี่ปีคะเนี้ย
โอ้หลายปีนะ
ที่เราซื้อกันสองสามร้อยเนาะ
ใช่นั่นแหละครับต้นเล็กๆเนี้ยหน้าวัว
ห้าปี
สามปีสี่ปี
สามปีสี่ปีนี่คือต้นจะประมาณนี้นะคะ คือใหญ่กว่าคนอีกอะโอเคได้ค่ะ ก็ขอบคุณ ผู้พันนะคะ ที่วันนี้ให้การเดี๋ยวยังไงแปะ location แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะ ก็มาติดต่อที่สวนได้เลย ก็เข้ามาในซอยวัดพระเงิน ก่อนถึงวัดป่ามณีการนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับผม
เอ้ยเลี้ยวขวา
เข้าทาง อ่าเลี้ยวขวาเข้าทางเทศบาลบ้านบางม่วง
เข้าทางเทศบาลบ้านบางม่วง แล้วก็ เข้ามานะคะ ตรงข้ามกับร้าน
จุ้มจี่ย่าง
จุ้มจี่ย่างนะคะ ไม่ใช่ของผู้พันเนาะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้
ขายต้นไม้อย่างเดียว
ขายต้นไม้อย่างเดียว
เทพพนมด่างก็มีดอก
นี่เทพพนมด่างสวยมาก โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนผู้พันนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ นะคะ ตามนี้เลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับผู้พันหมูนะคะ ซึ่งมีไม้ด่างเยอะมากนะคะ ขอบอกนิดนึงว่าเขาเป็นคนที่ชอบไม้ด่างแล้วก็สะสมไม้ด่างนะคะ ทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งใบกะเพราก็ด่างนะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าใครที่เป็นพวกที่ชอบแบบว่าสะสมไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างต่างๆ ต้นกงต้นกล้วยอะไรเงี้ยนะคะ มาที่ผู้พันได้แกใจดีมากแกน่ารัก ผู้พันหมูเนี่ยเป็นคนที่รักไม้ด่างมากๆนะคะ แล้วแกก็จะมีไม้ด่างค่อนข้างเยอะมากนะคะ ไม้ด่างทุกอย่างนะคะ แล้วก็ที่มีเยอะๆก็จะมีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็มีบอนกระดาษนะคะ แต่ว่าแกก็มีไม้ด่างหลายๆต้นนะคะ หลักร้อยก็มีนะคะ จะไปถึงไม้แบบ rare item ที่หายากมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ inbox ไปถามได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะคะ location ปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ Facebook ปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ